สวัสดีครับพี่นัทจัดให้อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงงานนะครับ อยู่กับน้องธงเลยนะครับ ผมน้องธงเนี่ยสำคัญมากเลยเป็นคนพม่านะครับ และมาเลือกซื้อรถกับเรานะครับ คนพม่าแท้ๆเลยแต่มาทำงานที่ไทยในสิบห้าปีแล้ว อยากจะออกรถยนต์มือสองสักคันหนึ่งไม่รู้จะไปที่ไหนมาที่นี่นะครับพี่นัทจัดให้เหมือนเดิม เอกสารครบปุ๊บอนุมัติปั๊บก็จัดส่งให้ถึงที่ทำงานเลยนะครับ สวัสดีครับธง
สวัสดีครับ
เป็นไงได้จริงๆ
ได้จริงๆครับ
ใช่เอกสารครบ
ครบหมดครับ
ครบหมดก็อนุมัติเลย
ครับ
แล้วก็มาส่งให้ฟรี
มาเลยมาส่งให้ฟรีเลย
ครับผม
ครับ
แล้วเดี๋ยวฝากแนะนำนะครับ เพื่อนๆชาวพม่าหน่อยที่ทำงานอยู่ในไทยเนี่ย
ครับ
อยากได้รถยนต์มือสองเนี่ยสวยๆแบบนี้มาที่นี่ได้เลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
ครับ ครับ
ฝากแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเมียนมาครับ ถ้าอยากได้รถโตโยต้ารีโวมามาซื้อเนี่ยพี่ได้เลยครับ
พี่นัท
พี่น่าจะให้ครับ
ครับผมเดี๋ยวขอเป็นภาษาพม่าเลย
อ๋อ
เอาภาษาพม่าเลย
မင်္ဂလာပါရှင်အခုကျွန်တော်ညီမဟောကားကြီးဝယ်ရတာပေါ့ဒီအကိုမှာစိတ်စိတ်ဝင်စားလို့ရှိဝယ်လို့ရတယ်ครับ
ครับผม
ครับ
นะครับก็คือรับประกันนะครับได้แน่นอนที่นี่นะครับพี่นัทจัดให้เหมือนเดิมนะครับ พูดอะไรยังไม่รู้เหมือนกันพี่นัทก็ไม่เข้าใจนะแต่รับรองนะครับว่าคนพม่าก็ออกรถได้ที่นี่นะครับรถโฟกัสพี่นัทจัดให้ครับเพราะออกรถกับโฟกัส ง่ายนิดเดียวครับ
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำอนุมัติไวภายใน สาม ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด